อันนี้เป็น ประตูสวรรค์เขานะครับ นี่ประตูสวรรค์ เวลาตายเสร็จเผาเสร็จก็ขึ้นสวรรค์ได้เลย เป็นที่ ยิ่งใหญ่เป็นประตูสวรรค์แห่งความ เมื่อชีวิตหลังความตายเผาเสร็จก็ดวงวิญญาณก็ขึ้นสวรรค์ประตูเกตนี่ประตู มี เราว่าให้ความสำคัญ ในชีวิตหลังความตาย ก็ จะได้ สู่ภพภูมิที่ ดีแล้วก็เขาก็จะมี ประตู ที่สามารถที่จะ ไม่ไกลจากที่เผาศพสามารถที่จะ ขึ้นสวรรค์ได้เลย อันนี้ก็เป็น ลักษณะที่เรียกว่าประตูสวรรค์ ประตูสวรรค์ ประชาชนก็จะมา บูชาท่านเห็นดูทางขวามือนะก็จะมี ประชาชนมา ล้างบาปมาสักการะ มากมาย อันนี้ก็เป็นปกติเป็นปกติเขา ถ้าเป็นยิ่งวัน พิธีกรรมลอยกระทงหรือว่าจัดบูชาก็จะหาที่จะยืนก็ไม่มีคนเยอะมาก ความเชื่อความศรัทธานำพาวิถีชีวิต ให้ มุ่งตรงต่อแม่น้ำคงคา ก็เป็นสิ่งที่ ให้เราได้เข้าใจ ก็ยกน้ำ ให้เป็น สายสำคัญ มาบูชา พระแม่คงคามา ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัย เรื่องความเชื่อจึงเป็นสิ่งสำคัญ เขาก็จะเมื่อเชื่อแล้วก็ได้กระทำ ตามความเชื่อของตัวเองจะไม่ได้ คิดอย่างอื่น